ดวงใจ ดวงใจสอบได้ที่สามเหรอลูก
จ้ะแม่
เก่งที่สุดเลย นี่ นี่ดูสิ
ที่หนึ่งเก่งกว่าใครบางคนอีกเนาะ
ที่หนึ่งโอ้โหเก่งที่สุดเลยลูกไม้ล่ะลูกหืไหนเอาให้แม่ดูหน่อยสิ
ไม้สอบตก ไม้ไม่อยากเรียนแล้วแม่
ไม้ ขยับมาใกล้ๆแม่ หื ไม่เป็นไรนะลูกนะ แค่ลูกตั้งใจเรียนให้มากขึ้นความรู้ว่าเป็นสิ่งสำคัญแม่ไม่มีทางให้ไม้หยุดเรียนเป็นอันขาดต่อไปนี้ถ้าเกิดว่าไม้ไม่เข้าใจอะไรก็ถามพี่กล้ากับพี่ดวงใจนะลูกนะ
สอนอะไรไปก็ไม่เคยจำหัวคิดเลยเอ้ย
กล้า อย่าอวดเก่งไปเลยนะ ถ้าวันไหนแกสอบตกบ้างฉันจะโพธนาไปทั่วเลย
ก็ลองดูดิ
เอาไหมล่ะฮะกล้าฮะ
เดี๋ยวลูกไม่ทะเลาะกันหยุด ดวงใจไม้กล้ายืนขึ้นตรงหน้าแม่สิ เราลำบากกันมามากแล้ว เราอย่าทะเลาะกันให้มันวุ่นวายอีกเลยนะลูกนะ แม่อยากเห็นลูกทุกคนเนี่ยรักแล้วก็สามัคคีกัน ทำเพื่อแม่แค่นี้ได้ไหม ดวงใจ หนูเป็นพี่คนโตนะลูก หนูต้องพูดกับน้องอะดีๆ หนูต้องรู้จักอดทน มีอะไรหนูก็อธิบายแล้วก็บอกน้อง หนูต้องทำให้น้องรักแล้วก็เคารพหนู เข้าใจไหมลูก
จ้ะแม่
กล้า กล้าก็เป็นพี่ชายคนโต อะไรดีไม่ดีควรไม่ควร กล้าก็ต้องบอกน้อง หืม อธิบายให้น้องเข้าใจ สอนน้องรู้จักเสียสละ เข้าใจไหมลูก
กล้าขอโทษค่ะแม่
อย่าพูดดูถูกน้องแบบนั้นอีก ไม้ ไม้ไม่ใช่เด็กโง่นะลูก ไม้แค่ต้องใช้ความพยายามในการเรียนมากขึ้น ใส่ใจในการเรียนมากขึ้น อดทน แล้วก็คิดก่อนที่จะทำ
ครับแม่
ลูกทุกคนคือดวงใจของแม่ แม่เห็นลูกกินอิ่มนอนหลับ ได้เรียนหนังสือดีๆ รักกัน ไม่ทะเลาะกัน แม่ก็มีแรงที่จะสู้ต่อแล้วล่ะลูก
แม่จ๋า หนูรักแม่แล้วก็น้องๆด้วยนะจ๊ะ
แม่ก็รักลูกทุกคนเลยจ้ะ
หมวยก็รักทุกคนเลยนะคะ
แม่ก็รักหมวยจ้า
เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไปใจต้องการขอแค่เช้าของวัน